นิทานเรื่องการผจญภัยของเจ้าผีเสื้อสีรุ้ง ในทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ มีเจ้าผีเสื้อสีรุ้งชื่อออเรล่า บินรอบไปมาอย่างมีความสุข วันหนึ่ง เธอสังเกตเห็นเพื่อนๆที่มีสีสันต่างกันทั้งเหลือง ส้ม และฟ้าออเรล่าคิดว่า สีสันทุกสีมีความหมายในตัวเอง วันหนึ่งออเรล่าพบกับเจ้าผีเสื้อสีเหลือง ชื่อซันนี่ ที่ดูเศร้าๆออเรล่าจึงเข้าไปถามว่าเป็นอะไร ซันนี่บอกว่าเขาอยากมีสีสันสวยงามเหมือนออเรล่า ออเรล่าจึงยิ้ม และบอกว่าทุกสีสวยงามในแบบของตัวเอง ต่อมาออเรล่าพาบินไปยังสวนดอกไม้ที่มีสีสันสวยงาม ออเรล่าบอกซันนี่ว่าดูสิ แม้แต่ดอกไม้ก็ยังมีสีสันที่แตกต่างกัน และทุกดอกก็มีความสวยในแบบของตัวเอง ซันนี่เริ่มรู้สึกดีขึ้น ขณะบินอยู่ออเรล่าและซันนี่ได้พบกับเจ้าผีเสื้อสีส้มชื่อฟลอรี่ ที่กำลังดิ้นรนเพื่อหาทางบินขึ้นไปยังดอกไม้บนสูง ออเรล่าและซันนี่จึงช่วยกันบินสูงขึ้นไปพร้อมกับฟลอรี่ ในระหว่างที่บินขึ้น พวกเขาสังเกตเห็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม รอบๆ มีภูเขาดอกไม้และแม่น้ำที่ไหลไปตามลม ออเรล่าบอกว่าทุกสิ่งมีความสวยงามในแบบของตัวเอง ทำให้พวกเขารู้สึกดีใจมาก ในที่สุด พวกเขาก็บินถึงดอกไม้บนสูง ออเรล่าเผยให้ซันนี่และฟลอรีเห็นว่า ความแตกต่างทำให้พวกเขาสามารถทำสิ่งที่น่าทึ่งได้ พวกเขาเต้นรำไปมาบนดอกไม้พร้อมเสียงหัวเราะ เมื่อกลับมาที่ทุ่งหญ้า พวกเขาตัดสินใจจัดงานเฉลิมฉลองความแตกต่างกัน โดยเชิญผีเสื้อทุกสีมาร่วมงาน ทุกคนต่างมีสีสันที่สวยงามและแตกต่าง ทำให้ทุ่งหญ้าดูสดใส ในงานเฉลิมฉลองทุกคนร่วมเต้นรำและร้องเพลงกันอย่างมีความสุข ออเรล่าพูดว่า ความแตกต่างของเราไม่ใช่เรื่องแย่ แต่เป็นสิ่งที่ทำให้เรามีคุณค่าและมีความสนุกสนาน เมื่อถึงเวลาจบงานทุกคนต่างกลับบ้านด้วยความรู้สึกดี ออเรล่ารู้สึกดีใจที่ได้สอนให้เพื่อนใหม่เข้าใจว่า ความแตกต่างคือสิ่งที่ทำให้โลกนี้สวยงาม ในที่สุดออเรล่ากลับมาที่บ้านของเธอ และนั่งลงอยู่บนดอกไม้สีสันสดใส ออเรล่าคิดว่า ความแตกต่างทำให้มีชีวิตชีวาและทุกคนควรภูมิใจในตัวเอง และนี่คือคติสอนใจของเรื่องนี้ ความแตกต่างทำให้โลกนี้สวยงาม